ผู้ที่จะดำเนินการเป็นโพธิสัตว์โพธิสัตว์ก็คือตัวบุคคลนะ ตัวสัตว์ก็คือตัวบุคคลสัตวาเนี่ยคือบุคคลเนี่ยที่จะดำเนินไปสู่ความเป็นผู้ตรัสรู้ ให้พวกเราได้ช่วยกัน
เจ้าค่ะ
ได้ช่วยกันให้ประพฤติปฏิบัติ ให้จิตใจมันก้าวเข้าไปสู่ความเป็น โพธิ โดยไม่มีความมุ่งหวังอย่างอื่น ให้ผู้นั้นได้รู้ได้รู้แจ้งเห็นจริงนั่นนะ
เจ้าค่ะ
พระพุทธองค์สอนเราเรื่องของตัวตนนะคะ เรื่องของการทำประโยชน์ ตนแล้วก็ประโยชน์ท่าน ประโยชน์ตนจะสำเร็จลงได้ก็คือการรู้ว่าธรรมชาติคืออะไร เราไม่มีอะไรค่ะ เรามาแล้วเราก็ไป เรามาอาศัยอยู่ในโลกใบนี้ เรารู้ตรงนี้คือสำเร็จประโยชน์ตนแล้ว นี่คือความจริง เสร็จแล้วเมื่อเรารู้ประโยชน์ตนแล้วว่าเรามาอาศัยอยู่นะ เราเป็นคนอาศัยอยู่นะ เราก็จะทำประโยชน์ท่านได้มากยิ่งขึ้น เราจะไม่คิดถึงตัวเองมาก เราจะคิดถึงคนอื่นมากกว่าที่เป็นอยู่ แล้วเราก็จะทำงานให้กับสังคมได้มากขึ้นค่ะ สบพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด ของเราเนี่ยเป็นสื่อกลางให้การให้ที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะ เราไม่ได้ให้คนเดียว เราขอให้ชุมชนให้คนในสังคมมาร่วมให้กัน และเราจะทำงานนี้ตลอดไปเป็นกำลังใจค่ะรางวัลนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมทำงานทุกคน รางวัลนี้เป็นของพวกเราทุกคนค่ะ ทีมสบพเก้าสิบเอ็ด แล้วก็ผู้ฟังสบพเก้าสิบเอ็ด ทุกท่านค่ะที่ร่วมทำงาน ในการให้ด้วยกันค่ะ
ครับ ตื้นตันใจที่ว่าตัวเองได้ทำตัวให้เป็นตัวอย่างแก่คนอื่นๆนะครับ
เป็นการสะท้อนให้เห็น ให้เพื่อนๆได้เห็นว่า การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ก็สามารถทำความดีได้เหมือนกันครับ
มาเห็นพลังที่ มีผู้ประกอบความดีมากมายมหาศาลซึ่งทำให้เกิดรู้สึกว่ามีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นไม่โดดเดี่ยวในการทำสิ่งเหล่านี้มีคนอีกมากมายคิดคล้ายๆกันในการที่จะ มามีส่วนร่วมในการที่จะ ช่วยกันดูแลสังคมแล้วก็ดูแลส่วนรวมครับ
สิ่งที่เราได้รับนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ แต่เมื่อได้มาในงานนี้นะคะ สิ่งที่เราได้ก็คือธรรมะที่คุณแม่ชีได้มอบให้กับพวกเรา ให้กำลังใจพวกเราในการทำความดีต่อไป และไม่ยึดหวังในความดีทำให้เรามีกำลังใจค่ะ มีกำลังใจว่าเราจะร่วมกันเป็นกำลังน้อยๆ ที่จะพาสังคมและทุกคนฝ่าฟันไปสู่จุดที่ดีขึ้นในด้านจิตวิญญาณค่ะ
Tare Soha Om Tare Tu Tare Tore Soha Om Tare Tu Tare.